สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บอส
สวัสดีครับผม สวัสดีครับไทนี่ครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Head to Head นะคะ ซึ่งเราจะมาคุยกันต่อเรื่องศึกคนชนคน nfl ค่ะ
ถูกต้องนะฮะ โอ้โห ในวันนี้ฮะเราจะได้ดูศึกคนชนคนนะครับ ระหว่างเซนต์หลุยส์แรมส์นะครับ จะมาเจอกับนี่เลยครับ
Seattle Seahawks
ถูกต้อง
ที่น้องฟันธงว่าที่ที่แล้วเขาชนะแล้วชนะจริง
เออ ที่ชนะอะไรนะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ซีแอตเทิลเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีฮอคเดี๋ยวก่อนฟิลาเดลเฟียอีเกิล
ไม่รู้ Seahawks ชนะอ๋อใช่ อีโก้ปีกหัก
เออ นะฮะแหมก็หักไปไทนี่แบบฟันธงแม่นเลย
บอกแล้ว
นะฮะแต่ว่าแต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาไทนี่มีโอกาสไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีช่วงนี้งานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะพี่บอสอยากจริง
จริงหรือเปล่าฮะ
ๆ อยากดูหนังมากเพราะตอนนี้มีแต่หนังดีๆเข้า
ครับ
ใช
อืม
่
แล้วเรื่องที่พลาดไปที่อยากจะดูก็คือ Twilight ใช่ไหมเหรอ
น้องอยากดู
อยากจะดูเอ็ดเวิร์ดนอร์ตัน
ไม่ใช่โอ้แต่น้องก็ชอบเขานะ
อ้าวเหรอ อ่ะชอบไหมชอบไหม
ใช่แต่ว่า นี่เอฟ
American History X อย่างเงี้ย
ใช่โอ้น้องตอนที่เขากระทืบฟันตรงฟุตบาทนะ
อ๋อ คือชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือชอบอะไรที่มันดูดูโหดๆ
ไม่ไม่แต่เป็นซีนเด็ดไงไม่แต่แล้วก็มีหนังที่อ่ากำลังจะเข้า
อืม ครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วก็คือ
อืม
Immortal
อ๋อที่
Immortal ที่เกี่ยวกับเทพเทพเจ้ากรีกทั้งหลายเพราะน้องชอบเรื่องพวกนั้น
อ๋อ คือชอบเทพเจ้า
ไม่ใช่กล้ามใหญ่ๆโตๆเขาหล่อดี
อุ้ยจริงว่าคือชอบผู้ชายกล้ามแบบบึกบึกล่ำล่ำ
กันบึกบึกเงี้ย
อย่างนี้ต้องไม่พลาดภาพยนตร์เรื่องสามร้อยแน่เลย
โอ้เจอราร์ดบัตเลอร์ตอนนั้นเนี่ยดูเป็น
นะฮะ สามแผ่นร้อยสาม <laughs> ไม่นิยมนะฮะ
ไม่ใช่เราไม่นิยมนะคะแบบนั้นไม่ทีนี้ดูสามมิติเลยนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ดู ทรี ดี เลยนะ
จริงหรือเปล่า
ซื้อแบบเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขา
คืออยากจะให้กล้ามนี่นูนออกมาปะทะกับ
ไม่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นยังเด็กอยู่
หน้าไทยนี่หรือว่า
<laughs> ตอนนั้นยังสวยใสอย่างเงี้ยไม่ตอนนั้นคือจำได้ว่าเขาเขาโปรโมทเยอะไง
อ๋อยังเด็กอยู่ ครับผม ครับ
แล้วเราก็แบบว่าตื่นเต้นก็ไปดูเป็นครอบครัว Family แล้วก็ซื้อแบบบัตรแพงสุดนะ
อืม อ่า
โอ้อย่างนี้แล้วดูสนุกมากดูหลายรอบด้วยอ่าแต่ว่านี่เขาก็ทีนี้ก็เคยอ่านประวัติมาเขาก็เป็นเผ่าสปาร์ตันที่ไปสู้กับคนนับหมื่นจริงๆ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องเพียงแต่ว่าเขาตกไป
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฮะ
คืออะไรคะ
คือจริงๆเนี่ยกองทัพสามร้อยเนี่ยไม่ได้มีแค่สามร้อยคนครับ
ไม่มีจริงๆเทนนี่อ่าน
นี่ไงพี่ถึงบอกว่าไทนี่แบบเข้าใจผิดนะฮะ จริงๆคนเนี่ยเกือบทั่วโลกเข้าใจผิดหมดเลยฮะ
อ่า
มีพี่เนี่ยเข้าใจถูกอยู่คนเดียว <laughs> นะฮะจริงๆ
<laughs> ทำไมคะเขามีกี่คน
มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาออกมาเขาเขียนไว้เลยฮะเป็นเหมือนพงศาวดารเลยก็ว่าได้
สี่ห้าร้อยคน อ่า
นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วนักรบเผ่าสปาร์ตันมีหนึ่งคนอีกที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ด้วยนะครับรบคนนี้
ทีนี้ขอไม่เราทีนี้ให้พี่บอสเชิญเข้ามาทีนี้จะรอดู
เอาพี่ วันนี้พี่เชิญเข้ามาพี่เปิดพงศาวดารและเขามีรหัสอยู่ฮะพี่ก็เลยโทรไปหาคนที่ทำดาวินชีโค้ดเนี่ย
<laughs> ทีนี้ไม่ขอเกี่ยวข้อง โอ้
บอกว่าช่วยแกะรอยเบอร์โทรศัพท์เขาหน่อย
แดนบราวน์แดนบราวน์
ได้มาแล้วได้มาแล้วนะฮะคนนี้ครับเขามีฉายาว่าคือชื่อเขาเนี่ย
ว่า อ่า
คือนักรบแต่ละคนจะมีฉายา
อ่า
คนนี้เขามีฉายาว่านักรบไร้นาม
อ๋อเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ถูกพูดถึงเลย
นะฮะ ใช่
อ๋อน่าสงสารนะน่าสงสารนะ
อ่ะมาแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับนักรบร้อยนามในเผ่าของสปาร์ตันนะ ถ้าเดินถ้าเดินแบบก่อนจะออกรบก็ต้องเคาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บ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 
แก่แล้วไงอยู่มาพันปีนะ
เจ็บเจ็บ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ นะฮะ นี่
อัพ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 เนาะ
นักรบแทงกบมา
ช่วงโอ้ยช่วงนี้ลำบากไม่ค่อยมีใครจ้างมาเล่นหนัง
ลำบาก เหรอครับ
หากินยากหากินยาก
เหรอ
อืม
อ๋อ โหนี่แบบหุ่นแบบในหนังเลยไทนี่
หนึ่งซิกแพคไง
ใช่ไหม
แต่น้องไม่นิยมแบบนี้นะ <laughs> น้องไม่นิยมแบบนี้นะ
อ้าวไม่ใช่แบบนี้ที่ชอบ นี่ยิ่งกว่าสามมิตินะฮะนี่มาแบบสี่มิติเลยครับไทนี่
<laughs> น้องไม่เอา
มีรูปรสกลิ่นเสียงมาครบ
ถ้าผมยาวกว่านี้อาจจะชอบนะ
เออ
ผมยาวเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวประกาศสักดาก่อน
ครับ
We are
ลักษณะเหมือนปวดท้องไม่ได้ถ่ายมาหลายเดือนนะฮะ
อ่ะมามาเข้าเรื่อง
ครับผม
มารายการ NFL พูดเสียงธรรมดาดีกว่า
ครับ
อ่า
หลอดเสียงไม่ค่อยดี
อืม
นะ
ครับ
มารายการ NFL ทั้งทีต้อง
ครับ
อ่า
พูดถึงวิธีการต่อสู้ที่ชาวสปาร์ตันจะเอามาฝากในวันนี้
อ่
ไม่
อ่
า
แต่อันนี้เคยอ่านพงศาวดารเขา
า
ครับ
บอกว่าวิธีการรบของเขาเนี่ยเป็นความลับมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคู่ต่อสู้จะคู่ต่อสู้จะรู้แผน
รู้ ครับผมทำไงอะครับไทนี่
ไม่รู้ไงเพราะว่า
อ๋อไม่รู้
เพราะเขาไม่บอกไงเขาบอกว่ามันเป็นความลับของเผ่าสปาร์ตันจริงๆนี่จะมาแผเฉยมามาเผย
อ๋อ เผยเผยแพร่เผยแพร่
มาเผย
จะมาเผยแพร่ให้ทุก
เผย
แล้วอย่างนี้จะไม่โดนเผ่าสปาร์ตันคนอื่นมากระทืบเอาเหรอมาเผย
คนได้รับรู้
อืม
ความลับเนี่ย
มันตายไปหมดแล้ว
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อเขาถึงเขาถึงรอดมาได้
เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่ครับจริงๆเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะครับว่าอย่างที่บอกเขาเป็นนักรบคนที่สามร้อยหนึ่ง นะฮะสามร้อยหนึ่งเป็นคนที่
จริงเหรอ จริงเหรอคนนี้เหรอพี่มอส
คนนี้แหละครับนะฮะ ไทยนี่ไม่เชื่อว่าเขาเก่งจริง
ไม่เชื่อจริงๆทีนี้
งั้นงั้นเรางั้นเรามาพูดถึงนี่ดีกว่านะฮะว่าเขาเนี่ยผ่านนะฮะการต่อสู้ในการแข่งขันครั้งไหนกันบ้าง
อ่ะ อ่ะวิธีรบของเขาคืออะไร
นะ
อืม
จริงๆข้าตัวข้าเนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนาม
อืม ว่า
ไรนะ
ข้าชื่อ กาลาปากอส
ที่ฟิลิปปินส์น่ะเหรอ
ชื่อกาลาปากอส
นั่นมันเกาะหรืออะไรเออกาลาปากอส
มันเกาะที่ฟิลิปปินส์น่ะ
ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ข้า
อ๋อ
อ๋อคือที่ฟิลิปปินส์เนี่ยตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติกับท่าน
ใช่
คือได้ยินมาว่าท่านไร้นาม
จริงๆข้ามีนามชาชื่อกาลาปากอส
แล้วถ้าไร้นาม อ่าแล้วทำไมปัจจุบันชื่อไร้นามอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้คิด
<laughs>
เออ
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เอางี้ดีกว่าสัง
วิธีการต่อสู้
เอาวิธีการต่อสู้เอาพูดถึงวิธีการต่อสู้ก่อน
จุดอ่อนของพวกตัวใหญ่ๆ
ครับ
พวก NFL เนี่ยมันตัวมันใหญ่นัก
อืม
เรามีสามจุดอ่อนหลักๆง่ายๆ
ครับ
มาเดี๋ยวขอยืมนี่เป็นเป็นที่ชี้กันแล้วกัน
ได้ได้
จุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งอยู่ตรงไหนคะ
จุดที่หนึ่ง
ไทยนี่รังเกียจนะฮะ
อยู่ <laughs> ที่ไหนคะ
โอ้ยเล็งเล็งเล็ง
อยู่ที่ไหนบอกสิ
ข้าไม่เคยกลัวของมีคมหรอก คุณไทยนี่ของมีคมข้าเจอมาเยอะในศึก
อ่า
อ่า
เดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดูว่าลิ้นข้าแข็งแรงแค่ไหน
อืม
โอ้ย บาดปาก
<laughs>
อ่ะจุดแรกอยู่ไหนคะเดี๋ยวจะชี้ให้ดู
อ่า จุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่ง
อ่ะ
ครับ
หู
ตรงนี้หู
โอ้
ทำไมคะหูเป็นยังไง
หูจริงๆหูคนเรามีเส้นประสาทเยอะ
ครับ
อ่า
หูคนเรามีเส้นประสาทเยอะ
ชี้ไว้
อืม
อ่า
อืม
เวลาเวลาเข้าใกล้พวกมันเนี่ยให้อย่าไปแท็ก
อืม ครับ
อ่า
ให้เอาบริเวณหู
อืมเป่า
ดูดูอย่างนะคุณไทนี่
อ่าอ่าทำกับพี่บอส
จะรู้สึกจักจี้ถูกไหม
แต่พี่บอสเขาก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ไม่นะ
โอ้
ไหนไหนเอาหูมานี่
โอ้ย
<laughs> อ๋อกินนะ
กินอะไรมาเนี่ย
เป่าหูไง
อ่าอ่า
จะได้รู้ว่าหูเบาหรือเปล่า
อันที่สองอันที่สอง
อ่าอันที่สอง
อ่า
อะไรนะอะไรนะหรือ
อยู่ไหนคะ G L หรือเปล่าแถว L หรือ
เอววะเอววะ
เอลเอล
เปล่า
เอวเอว โดนแล้วโดนจริงด้วย
ก็
นี่แถวนี้
แถวนี้แถวนี้
จี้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 
เอ
ไม่แต่ว่าผู้เล่น
๊
nfl เขาก็มี padding มีแบบเกราะป้องกันไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
เราจะไปเข้าไปจีอย่างนี้ได้ไง
บางบางคนบางคนบ้านจี้ก็เข้าไปแต่แท็กนี้ใช่ไหม
อืม อืม กองอ่ะกองผมว่าคือเรียบร้อยอ่ะจุดที่สามเป็นไงจุดที่สาม
ได้ที่สามที่สามที่สาม
อืม
เราขอใช้อันนี้ยิ่งยิ่งต้องถือไกลๆหน่อย
ครับ
อย่างเงี้ยจุดนี้
ที่สามตรงไหนนะ
นี่หัวนม
โอ้ ให้นี่รู้ด้วย
นั่นน่ะสิทำไมเทนนี่ถึงรู้ตลอดแล้วเพราะว่าเขาไม่จำมาเนี่ย
อ่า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 
อืม
โอ้ยเจ็บจริงเจ็บจริง
นี่ <laughs> ก็อยู่เฉยๆจะชี้นี่
ชี้ชี้
บริเวณนี้
บริเวณนี้
ทำไมคะ
อ๋อ ทำไมฮะ
เป็นจุดยุทธศาสตร์ของชายหนุ่มชายชายการโอ้
ระทวยระทวย
พอแล้ว แข็งหมดแล้วเนี่ย
อะไรแข็งพูดจาสองแง่สองง่ามแล้วเราอะ
มา ไม่ใช่
น้องไม่ถือแล้วแล้วน้องน้องจะยิ่งขยับเข้าใกล้พี่บอส
ไม่ใช่ไม่ไอ้ไอ้อย่างนั้น
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
โอ้ย
อ่ะ
รายการกีฬาพ่อหนุ่ม
ครับผมอ่ะขอโทษฮะอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์
เออสังเวียนสังเวียนที่ผ่านมา
สู้รบสังเวียนสังเวียนไอเห็นในหนังอ่ะจิ๊บจิ๊บ
ครับ อืม
ตัวข้าเนี่ยผ่านมาเยอะ
อ่า
อืมสังเวียนไหนมั่งสังเวียนไหนมั่งที่ไปได้แชมป์
สมรภูมิในยุโรปที่ข้าผ่านมา
ครับ อืมที่
อัมสเตอร์ดัม
อืม
ละแวกฮอลแลนด์ยุโรปเหนือ
อ่าอัมสเตอร์ดัม
ข้าลุยมาแล้ว
ลุยมาแล้ว
อืม
ลุยมาทุกชั้น
อ่า
ทุกราคาเอ้ยไม่ใช่
นะ
ทุกทุกสมรภูมิทุกพื้นที่
อ๋อมีสังเวียนไหนไหมที่ประทับใจครับ
สังเวียนณดินแดนฝรั่งเศสสมัยข้า
อืม
นั่งรบเอ้ยนั่งปรึกษาเรื่องการรบกับนโปเลียน
อืม
<laughs> ที่ลาเดอฟอง ลาเดอฟองข้าก็ลุยมาแล้ว
อ๋อฝรั่งเศสลาเดอฟรอง
อืม
หรือจะที่อิตาลี
ครับ
อืม
ลาเบลข้าก็ลุยมาแล้ว
อืม
เพชรบุรีเนี่ยฮะ
ฮะ
<laughs>
วันนั้นไปไม่กล้าทัก โอ้ยสารมา
ใคร
โอ้
แล้ว
โอ้โห
รับได้ด้วย
โอ้โห
สายข้าส่งสารมาให้จาก
แล้วไหนสารอ่ะ
อ่าแองเจลิน่า
แล้ว
แองเจลีน่า
แองเจลิน่า
ทำไมอ่ะ แต่ในไหน
อ๋อ
ดินแดน
สารอ่ะ
ดินแดนอาศักดิ์สิทธิ์เออ
มันต้องมีสารมัดมาด้วยนี่
ไม่มีว่ะอ๋อลืมลืมลืมจริงๆมีในกระเป๋า
เออ
เอาเลย น้องเครียดจังเลยพี่บอส
เครียดไหมเครียดไหม
น้องเครียดอ่ะ
นี่นักรบคนที่สามแล้วอย่างที่พี่บอก
มีหน้าล่ะเขาถึง <laughs> ไร้นามมาขนาดนี้
ผู้หญิงชอบคนตลก
ไม่ค่อยจริงนะ
เนี่ยน้องๆน้องๆสตูเพย์มองผมเต็มเลยอะ
มองในความแบบ
เขามองได้แต่เขามองเพราะว่าเขาชอบหรือว่าเขามองเพราะว่า
มองในความพิสมัยแล้วกัน
อ่ะศาลเขาว่าอะไรติดหนี้สินเท่าไหร่
อ่านสารก่อน
ว่า นี่อายุมากเหลือเกินนะแต่ตายาวเหยียด
เออ
ใช้สายตามองข้าศึกเยอะ
ครับ
อืม
ลบลบมานาน
อืม
ตกลงสารว่า
ไม่ค่อยมีเวลาไปหาหมอเท่าไหร่
สารว่า
อ๋อตัวเล็กมันมันเข้ารหัสมันเข้ารหัส
อ๋อ
เข้ารหัสจากองค์กรอิลลูมินาติ
อืม
โอ้หลายเรื่อง
ผิดเรื่องแล้ว
หลายเรื่องเลยเนี่ย
เออ
ทำไมถึงปนกันเยอะอย่าง
เยอะเลยเนี่ย
ตกลงใครเฮ้ยเนี่ยมันอ่านข้าง
นี้ล่ะ
โอ้
ๆโอ้โหจะเล่นมุก
อ๋อ
โอ้ย
มีเทพท่านหนึ่งส่งสารมาตามข้าให้ไปรบเดี๋ยวนี้
ครับ ที่
นั่นคือเทพอะไรขออยากรู้ก่อนได้ไหมว่าเทพอะไร
อ่าได้ได้เทพอะไรเทพอะไร
เป็นเทพเจ้าแห่งมหาสมุทร
ชื่ออะไร
อืม
เทพโพไซดอน
อ่า
แล้วเจ้าจะไปอยู่ในมหาสมุทรได้ยังไง
เออนั่นสิ ยังไม่คิดเลยอะไปไปอยู่ได้เทพโพไซดอนใกล้ๆเองรัชดา ส่งสารมาว่าตอนเนี้ย ข้าได้คิวว่างแล้วต้องรีบไปแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันนะ
อ่า
ท่านบอสท่านไทยนี่ วันนี้เราสนุกกันมากพอแล้ว ข้าขอ อุปกรณ์สังหาร
หอกข้างแคร่
คืน หอกข้างแค่คืนด้วย
อืม
ตอนเนี้ยแถวปากเกร็ดยังมีจระเข้หลายตัวอยู่
<laughs> ตกลงเป็นชาละวัน
ข้าต้องรีบไปล่า ช่วงนี้หากิน
เออ
อันอันนี้
ลำบาก
อันนี้คือน้องไม่สนใจพี่บอสนะนี่คือท่าที่น้องจะไม่คุยกับพี่บอสสักห้านาที
ได้นะ
จนกว่าพี่ต้นมานี่จะไม่คุยกับพี่บอสเพราะพี่บอสพาใครมาก็ไม่รู้
นะครับ อืมน่าดิ
มาแล้วก็แต่งตัวประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย
เหรอปกติพี่แบบเวลา
หรือว่าพี่บอสชอบแบบนี้หรือความจริงทุกอย่างคือพี่บอสชอบแบบนี้
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานมีลูกทุกอย่าง บังหน้าทั้งนั้น นะจริงๆแล้วชอบอะไรแบบเกลือเกลือเกลือกากากแบบเนี้ยนะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้นนภกรโยมาก็จะมาอยู่กับเราค่ะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ฮะ ครับ